ก็ สนุกสนานด้วยแล้วก็มีสาระ สาระก็เป็นเรื่องของธรรมะเรื่องของ อะไรที่ คนเขาเข้าใจ ก็ผมก็จับได้ว่า อาจารย์ก็ สอดแทรก ว่า มีอะไรคล้ายๆท่านพุทธทาสอะไร ผมบวชพรรษาเดียวนะก็
ศิษย์สำนักเดียวด้วย
เมื่อกี้กับผมก็ได้ พอผมกลับมาที่บ้านกับผมก็ถามคุณแม่ว่า แม่ พันหรือมังหนังตะลุงของอาจารย์ดร บุญธรรม แม่ก็บอกว่าอะไรนะโอ้ย ร้อยแรง หมายว่าดีที่สุดยอดเลยหมายความว่าอย่างนั้นนะภาษาบ้านเรานะ เพราะดีที่สุดเลยแกตลกนะตลกไกลๆตลกกับคนฟังนะรู้แรงแหละอ้าว ร้อยแรง
ดูจนเสร็จ ไอ้ร้อยเลยครับ
นุ้ยนี่นามสกุลอะไรแล้ว
สุขใจ
มันเขาเรียกบ้านอะไร
มันตก
บ้านตกเสมอรักบ้านตก
ครับ
ตรงนี้เป็นมีตำบลไหม
ตำบลนะ ตำบลจรังกู
โอ้ตำบลจรังกู
อำเภอปะตุเต
เอาตุเต รัฐกาลันตัน
รัฐกาลันตัน
ประเทศมาเลเซีย แล้วแฟนมาดูไหมเมื่อคืน
มา
เป็นไงแฟนชอบไหม
ชอบไหม <laughs> ลบแล้วนั่งลบ
กลับตอนไหน
แล้วนั่งกลับ
อ๋อเสร็จแล้วต่อกลับงั้นนะครับครับ คืนดูหนังตะลุงแล้ว
โอ้สนุกดู สนุกมาร้องเพลงเลย
<laughs> มีคนไปดูมากไหม
มาก
มากนะ
ดูมากเต็มหมดเลยพวกเรือบางทีก็ถึงมา ไม่ทันดูหนังจบสก่อนก็มี
อ๋อ แต่ผู้เฒ่ามีแก่ก็มีเยอะไหม
มีเยอะมีเยอะ
เขาฟังเขาพูดแล้วเป็นยังไง
เขาว่าดูได้แล้วดูสนุกดี
คุณน้าของผมนะน้าแคล้วชื่อนะน้าแคล้วนั่นก็เป็น น้องเขยของ คุณแม่ แต่งกับ คุณน้าแอมครับผมเป็นน้องสาวของคุณแม่ ผมก็ถามน้าแคล้วเหมือนกันน้าแคล้วหรือมั่งหนัง เขมา น้าแคล้วว่าโอ๊ย ตกใจเลยตกใจไม่นึกเลยปะนั่น ว่าผมเสื้อนะจันเต็มเสื้อขาวแต่ว่าก็อารมณ์เล่นสะดวกไอ้นาสะดวกไอ้นานะแปลว่า ยอดเยี่ยมสุดยอด หมายว่าอย่างนั้นนะครับ ครับ
และดูหนังตะลุงกันบ้างไหมเมื่อคืนเนี่ย ดูเหรอ เป็นยัง
ดูจนเสร็จเลย
ดูจนเสร็จเลย
สนุกไหม สนุกไหม
สนุก
สนุกไหม
<laughs> โทษนะชื่ออะไรอะเนี่ย
ไปไหนไปไหน
คน
คนนี้คนชื่อพี่แต้ม
พี่แต้มนะนามสกุลอะไร
เออ ฮะ
นามสกุลอะไร
น้ำกลัวอะไรพี่เพชรลน
เพชรลน
อ๋อ เนี่ยคนเนี้ยดูไหมเมื่อคืน
แล้ว เคยดูมาก่อนไหมหนังเมื่อคืนนี้
นะ
เคยดูมาก่อน
ไม่เคยไม่เคย
<laughs>
<laughs> ดูที่ไหน เออไม่เอาแล้ว
ตรงนี้ใครดูมั่งอะเมื่อคืน
มีตลกไหม
ดูทั้งหมด
มีตลกไหม
ไอ้ดูทั้งหมดเลย
มี
ดูทั้งหมดแล้วเป็นยังไงบ้างอะดูได้ไหม
สนุกมากเลย
จะดูว่า
เออ
<laughs> แล้วชื่ออะไรเลยอะ ชื่ออะไรนี่
ชื่อชาลี
ป้าล่ะดูไหมเมื่อคืน
นี่คุณแม่ผมเลยพี่
อ๋อ
นี่คุณแม่ผม
ดูไหมเมื่อคืน
โอเคจ้ะ
ดูได้ไหมหนังตะลุง
ได้ดูได้
บุคคลแบบ ท่านบุญธรรมนะครับ มีจิตใจอย่างแน่วแน่ อย่างบริสุทธิ์ ที่จะ อนุรักษ์เอาไว้ ซึ่ง หนังตะลุง ที่เป็นศิลปะประจำบ้านประจำเมืองของ คนไทย โดยเฉพาะปักใต้ของเรา ครับผมเองก็ เป็นเชื้อสายเป็นคนสัญชาติ มาเลเซียเชื้อสายไทย แต่ว่าอยู่เหนือสุด ของมาเลคือว่าอยู่ในรัฐกลันตันและรัฐตรังกานู ซึ่ง ที่นั่นก็ จะได้ มีการแสดงหนังตะลุง ในเมื่อเรามีงานวัดเทศกาลงานวัดงานวาลอยกระทงสงกรานต์อะไรทำนองนี้ แล้วกระผมเห็นว่า ท่านบุญธรรม ซึ่งเป็นศิลปิน เพื่อนบ้านศิลปิน ที่เราเรียกว่า folk law artist and artist มี ความสามารถ ที่เหนือกว่า คนอื่นๆในการ อนุรักษ์ ในการ เชิดชูและมีความชำนาญ ด้าน เป็น นายหนังหรือว่าเป็นผู้ที่เชิด หนังตะลุง ของคนปากใต้ คนแบบนี้มันหา ยากครับผม แต่ว่า ถ้าหากว่ามีสัก10 คน ที่เหมือนกับท่านนี่นะ ผมเชื่อมั่นว่า หนังตะลุง ซึ่งเป็น ศิลปะ ประจำ บ้านจำเมืองของ คนใต้ของประเทศไทยนี่ จะ คงดำรง นาน เท่านานครับ
Wayang kulit dari Thailand. Sayang saya tak pandai bahasa Thailand. Tapi kalau saya pandai bahasa Thailand, barangkali saya sangat hormat, bagus dari unsur seni, penataan, tidak jauh dengan wayang kulit Jawa. Nah, itu bagus.
บอกว่า แท้จริง น่าเสียดายที่ เขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง แต่พอจะเดาได้ และพอสังเกตเห็นว่า หนังตะลุงหรือว่าหนัง วายังกุเละไทยแลนด์วายังกุเละไทยนี่ มีศิลปะอ่อนช้อยและมี การแสดงที่ละเอียด และน่าดูน่าฟัง ไม่แพ้กับหนัง ชวาที่มีอยู่ในเกาะชวาและในอินโดนีเซียทั่วไป
Saya melihat wayang kulit yang ditampilkan oleh Thailand semalam sangat menarik, sangat bagus. Waktu permainan itu, ketika misalnya yang bersuara itu yang laki-laki ataupun perempuan itu bisa berbeda, benar-benar menjiwai. Misalnya
Dalangnya.
dalangnya, ketika suara laki, ketika suara perempuan, dan saya pikir itu suatu keahlian yang unik dan tidak mudah untuk membuat yang semacam itu. Yang lain kiranya musiknya juga tradisional ya, musiknya tradisional dan itu memang khasnya Thailand. Masing-masing ada musik tersendiri. Dan saya senang melihat musik tersebut dan cara permainan yang Bapak lakukan itu luar biasa. Luar biasa.
บอกว่า เมื่อได้ดูหนังตะลุงของท่านแล้วทำให้จิตใจ มันนึกถึงว่า นี่เป็นการแสดงที่ พิเศษ โดยเฉพาะ ออกสำเนียงไงนะออกสำเนียงในหนังนี่ ในหนังทำได้อย่าง ละเอียดและอย่าง เรียบร้อยคือว่าเตรียมการอย่างดี โดยเฉพาะว่าเสียงผู้ชายก็เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงก็ออกเสียงผู้หญิงและคนอื่นก็ออกเสียงแต่ละคน ทำให้นี่มันเป็นสิ่งที่พิเศษมาก และก็ประกอบกับดนตรี ที่ เป็นดนตรีพื้นบ้านและดนตรี ที่เกี่ยวกับหนังตะลุงของประเทศไทยโดยเฉพาะ นั่นแหละทำให้เราจะได้เห็นว่ามันมีพิเศษและมันมีสิ่งที่ ควรสนใจควรรู้และควร ค้นหา ตลอดไป